สวัสดีครับ ผมช่องไอปาน1994นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้านะครับ อันนี้เป็นน้ำหอม ถุงหินหอมภูเขาไฟเนาะ ราคา 289 บาท ก็คือเป็นพวกน้ำหอมแหละเอาไว้ใน รถยนต์เนาะ หรือว่าตามห้อง จะลองแกะสินค้าให้ชมกันนะครับ ก็แกะออกจากกล่องเรียบร้อยแล้วเนาะ ก็ในกล่องมีนี่นะครับ ให้ดูคร่าวๆนะครับ ยังไม่ได้แกะเนาะ โอเค สะท้อน ก็คือแบบพรีเมียมมากดีมากเลยนะหรูหรามากนะครับ แต่ว่าก็ตามราคาเนาะ ข้างหลังเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเนาะ โอเค แล้วก็มีอันนี้3ถุง3สีแต่ผมจะแกะให้ชมกันเนาะ เดี๋ยวลองแกะอันนี้ก่อน ครับนี่นะครับก็แกะมาเนาะนี่เป็นถุงใส่เนาะ ก็คือเขาตีตาแบรนด์มาเรียบร้อยเลยคือดีมากเลยนะครับ ดีมากดีมากหรูหรานะครับ ก็กระเป๋าก็ประมาณนี้เนาะ โอเคเดี๋ยวลองแกะ นี่ก็เป็นถุงซีลเนาะ มีกันเรียบร้อยกัน โอเคเดี๋ยวลอง ฉีก ว่าเป็นแบบไหนนะครับ อ๋อนี่ก็เป็น ก็คือกลิ่นอันนี้คือเป็น ตัวอะไรน้ำหอมไหมนะจะเป็นแบบเม็ด เดี๋ยวผมขอแกะให้ ชมข้างในเนาะ มันฉีกไม่ได้นี่หว่า โอเคเดี๋ยวผมขอตัดแล้วกันนะ คือจะรีวิวให้ดูเลยว่าข้างในมันเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือพอแกะได้ปุ๊บมีกลิ่นหอมเลย ดูข้างในนะ นี่นะครับ ขอดมก่อน ก็อันนี้มันจะคล้ายๆอะไร เทชชู่อ่ะก้อนเป็นก้อนอ่ะแต่คือมันกลิ่นน้ำหอมมันอยู่ในนี่แหละก้อนนั่นแหละ ก็ถึงเรียกว่าอะไร หินหอมภูเขาไฟก็คือเหมือนก้อนหินจริงๆอะเนี่ยจะเป็นก้อนๆเนาะเป็นน้ำหอม กลิ่นผมความรู้สึกผมนะเหมือนแชมพูสระผมเลย กลิ่นประมาณแชมพูสระผมนะครับ เขาน่าจะใส่อันนี้หรือเปล่า ประมาณนี้เนาะ เพราะอันนี้มันก็โป่งแล้วก็โป่ง เดี๋ยวจะลองผมลองแกะไอ้สายมันนุ่นเนาะ สีเขียวแล้วกันเอาแค่อันเดียวพอเนาะ ว่าคืออะไร อ๋อผมขอดมก่อนนะ อ๋อนี่ก็คือแผ่นหอมแต่คนละกลิ่น โอเคอันนี้จะกลิ่นออกธรรมชาติเย็นๆเนาะกลิ่นนี้ เขาก็บอกอยู่เนาะ ก็เอาไว้ติดตามตู้เสื้อผ้าได้อันเนี้ยแจ๋วเลย โอเค ก็ผมให้ดูแค่กลิ่นนี้เนาะ เพราะว่าใช้ไม่ทันจริงๆมันเยอะเหลือเกิน ก็นี่เนาะทั้งหมดสั่งมา289 บาท ก็หากใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่อยู่ไว้ให้นะ เผื่อใครสนใจเนาะก็ต้องขอบคุณกับทางร้านมากนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ